เนี่ยตายคนเดียวเลย
ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย ไม่น่าคลิปไม่โดนเลยปรับ
แถมต้องตัดคลิปที่ขับอยู่
ทำไมไม่ ดู
แถมเบอร์ทีตรงน้อง
เวลาอัดคลิปตายรัวๆไม่น่าบอกแม่งเลย
ขับอยู่เลย
ดูดิ มันเกรียนอ่ะ
ดูดิเพื่อนชนมันดิ
มาเล่นเนี่ย อัด แม่งลุมยิงกันเลย
ชนมันชนมัน
ไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ย
เด็กเพื่อนเอ้ยชนมันละดูคน มันไปแล้วหนึ่งคน
มันก็ก๊อปเทคนิคอีกอ่ะ อยู่ดีมาก๊อปเฉยเลย
เอาไป จังเนี่ย
โอ้กับเต้นท่ายิงก็ลืมตัวเนาะจะเต้นท่ายิงก็ ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยได้ปะ เอ้าโอ้ยวะมันไม่ตายอ่ะเฮ้ย ยิงไปไม่ตายไม่โดนไม่ตายก็ไม่ ไม่ตาย เดี๋ยวต้องไอ้น้องค่อยไปแบบเปลี่ยนเป็นสีแดงปะ ต่อเป็นสีแดง โอ้โหท่าตายอย่างเอฟเฟกต์ เอ้า อาจารย์อากระจอกว่ะตัว โอ้ โอ้ มันปรับขึ้นดีกว่าไป ถอดแล้วเมื่อกี้ ยิงโดนได้ไงวะสังเกตข้างหลังมันโดนได้ไงมีใครสังเกตนะมันโดนคือผมก้มหน้ามันโดนได้ไงวะ
ตัวคน เพื่อนอีกคน ให้เพื่อน ทำการเกียรติหน่อยครับ คุณหมอ คุณหมอ
ตึงนะแม่งเล่นวางเป้าไอ้เวน
เลย คุณหมอคุณหมอ คุณหมอสีเลย หมอแตกเลย หมอเด็ก อันมัน คุณหมออีก คนที่ น้องนี่
No skip ครับฮัลโหล no skip ครับฮัลโหล
ทำรม นะ
no skip no skip
ทำรมนะ
โดนหัวเฉย no skip no skip รีบปิดก่อนเลยเวนเห็น เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดเมื่อกี้เกือบไม่รอด
นี่
เราหากันให้เองนะว่าสคริปต์อยู่ตรงไหน อ๋อมันอยู่ปุ่มมันอยู่แถวๆปุ่มยิงแต่มือลั่นเลย มือลั่นเลยถามให้ดูอ่ะ60มันจะเฟี้ยวกว่าปะ
เย้ไม่ต่อยหมอเลย
ผมเปลี่ยนตั้งค่าแล้วนะค่าหลักผมเนี่ย
ใจ
ตอนที่ค่าจะ
ไปผม
มันก็ไม่โดน ปุ่มผมอยู่อันที่สองนะ บอกกูก็ไม่บอก ผมอยู่ที่สองเด้อ
แล้วของเด้อ
หนึ่ง
ครับ
นี่ อัดตอนเที่ยงคืน1
โอ้ย
นาที ปรับความเร็วตั้งแต่เช้าเอ้า โอ้ กระจอกที่หายมั้งดงกระจอกไอ้ตัวนึงแม่งเล่นวางเป้าอย่างเดียวอะ
ขึ้นไอ้
คือผมยืนเฉยแม่งหัวฟิวฟิว
อะไร
แต่พอคนอื่นเดินแม่งสังหารสังหารสังหาร เฮ้ยเอเลี่ยน เฮ้ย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 กูก็ชินเกินกูก็ชินไปกูก็ชินไปบางที แม่งก็จะสังหารนอกก็จะ เด้งเปล่าวะ ครับ ไม่มีเงิน ไม่มีเงินนะครับ ถูกครับ ไม่มีเงิน เติม โทษ ไม่ลงช็อตละกู ลงไปด้วยแหละ เดี๋ยวหาว่าโปร กูก็โง่แล้วไม่ได้ถือปืน เฮ้ย มันยิงไม่ทันอ่ะ ได้ยิงทัน คือมันแตก กระโดดนี่หว่า มาได้ไง เดี๋ยวดูมันเล่น ดูมันเล่น ดูมันดิ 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 เดี๋ยวดูมันดิ ถ้ามันวิ่งแล้วมันมีคนพอดีนะ อย่างนี้ มันจะหลอย แม่งไม่มาสักที ไม่มีใครจะมาเลยเหรอ ได้ช็อตเลย ช็อตเลยทุกคน วันนี้ บางช็อตแม่งลืมอ่ะ เดี๋ยวได้ช็อต มันเล่นสแนปมาเว้ย ตอนนี้ เจ็ดเท่ หน้าตาผม คนดูหน้าตาผม ไม่ได้ใช้ตัวนี้ด้วยซ้ำนะ ถ้าอยากให้มันเวอร์ๆ ต้องปรับประมาณนี้ทุกคน ไหนลองดิ บอกเลยครับ ถ้าปรับ 30 นี่คือเวอร์จัด ไม่โดนน้องกับตัว ตึงโป๊ะ บ๊ายบาย